เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 30 ตุลาคม 2566 แล้วนะคะ แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะ เร่งโฉนดเพื่อเกษตรกรรมเตือน 1.6 ล้านราย ขาดคุณสมบัติยึดคืน นายอุบลศักดิ์เตือนเกษตรกร 1.6 ล้านรายหากขาดคุณสมบัติสปก.ยึดคืนที่ดินทั้งหมดนะคะ ชี้เปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรมแค่เปลี่ยนชื่อ ไม่สามารถซื้อขายได้เหมือนนส.3 แต่เข้าถึงเงินทุนได้มากกว่าธกส.นะคะ ด้านนายธรรมนัสลุยปรับแก้กฎหมาย เร่งออกโฉนดฉบับแรกให้ทัน 15 มกราคม 2567 และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินได้ออกแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาในคำแถลงดังกล่าวนะคะ มีนโยบายให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ เพื่อสร้างโอกาสในการมีอาชีพ รายได้และความมั่นคงในชีวิต โดยรัฐบาลจะเร่งดำเนินการให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่ดิน มีชีวิตที่มั่นคง พิจารณาเอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนด เพื่อให้สามารถนำไปต่อยอดให้เข้าถึงแหล่งทุน และนำมาพัฒนาที่ดินสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาวทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ในฐานะหน่วยงานผู้รับผิดชอบการบริหารจัดการที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน เป็นหน่วยงานสำคัญที่จะต้องพิจารณาเอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนดตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อปรับปรุงสิทธิการถือครองที่ดินสปก.เป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรม นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามนะคะ กรรมการในคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือคปก.ได้อัปเดตว่าสปก.จะมีการร่างกฎหมาย 3 ฉบับ เพื่อยกระดับที่ดินสปก.ให้เป็นโฉนดที่ดินได้แก่ 1. ร่างระเบียบคปก.ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขในการคัดเลือก และจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร การโอนหรือตกทอดมรดกสิทธิการเช่า หรือเช่าซื้อและการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกร ผู้ได้รับสิทธิที่ดิน 2. ร่างระเบียบคปก.ว่าด้วยการให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรผู้ได้รับที่ดิน จากการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ปฏิบัติเกี่ยวกับการเข้าทำประโยชน์ในที่ดิน และ 3. ร่างระเบียบคปก.ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขให้กู้ยืมเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม แก่เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะ แก้ไขเพิ่มเติมความในข้อ 6 และข้อ 8 ในวงเล็บ 5 เพื่อรองรับสิทธิผู้ได้รับโฉนดเพื่อเกษตรกรรม ให้สามารถกู้ยืมเงินกองทุนปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ที่จะมีการรับฟังความคิดเห็นผู้ที่มีส่วนได้เสีย ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงที่ดินสิทธิสปก. 4-01 เพื่อยกระดับให้เป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรมที่มีการถือครองทำประโยชน์เกิน 5 ปีขึ้นไป มีเกษตรกรที่เข้าเงื่อนไข 28,520 ราย มีเอกสารสิทธิ์รวม 2,205,561 ฉบับนะคะ เนื้อที่รวม 22,079,407.67 ไร่ ในกลุ่มนี้หากมีการจำหน่ายจ่ายโอนยกเว้นโอนโดยมรดก ทายาทโดยชอบธรรม หากตรวจสอบพบจะขาดคุณสมบัติตามกฎหมายสปก.ทันที ซึ่งสปก. 4-01 แค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้น แต่ถ้าจะเป็นโฉนดจริงต้องแก้พระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปี 2518 และที่แก้ไขเพิ่มเติมปี 2535 โดยผ่านสภาถึงจะเป็นโฉนดที่ดินตามความที่คนทั่วไปเข้าใจ สอดคล้องกับนายฉลองชาติยังปักศรีผู้แทนเกษตรกรกรรมการในคปก.กล่าวว่าเป็นเพียงการเปลี่ยนชื่อ แต่ยังใช้หลักการเดิม คือไม่ว่าจะทำนิติกรรมอะไรต้องไปขออนุญาตที่สปก.จังหวัดเท่านั้น ต่างกับโฉนดของกรมที่ดิน เช่น นส.4 นส.3 ที่สามารถซื้อขายและโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ที่เจ้าของที่ดิน แต่โฉนดเพื่อเกษตรกรรมสิทธิ์ยังคงเป็นของรัฐที่ให้สิทธิ์เกษตรกรอยู่ จะซื้อขายแบบโฉนดที่ดินทั่วไปไม่ได้ โดยจะให้อำนาจสปก.จังหวัดนั้นๆ โดยคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดหรือคปจ.เป็นผู้ยินยอม แต่ถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็โยนเรื่องมาที่คปก.ที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นประธาน จะให้ความเห็นชอบ สรุปง่ายๆก็คือแค่เปลี่ยนชื่อ แล้วสามารถนำที่ดินเข้าจำนองขอสินเชื่อได้มากกว่าธกส.แต่สถาบันการเงินอื่นจะให้สินเชื่อด้วยหรือไม่ ต้องรอดูว่าหากเปลี่ยนชื่อเป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรม แล้วจะให้กู้หรือไม่ ส่วนตราครุฑสีเขียวที่จะเป็นตราโฉนดที่ดินสปก.ตนได้ท้วงติงในที่ประชุมว่าจะไม่ซ้ำซ้อนกับตราโฉนดของกรมที่ดิน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แจ้งหลังเป็นประธานการประชุมคปก.ครั้งที่ 6/2566 เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ว่าการเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 เพื่อยกระดับเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามกฎหมาย ว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.เป็นไปตามกรอบระยะเวลาขับเคลื่อน และปรับปรุงกฎหมายตามโรดแมปโฉนดเพื่อเกษตรกรรม เพื่อให้มีผลบังคับใช้ทันภายใน 15 ธันวาคม 66 และจะเริ่มแจกโฉนดเพื่อเกษตรกรรมฉบับแรก ให้ทันภายในวันที่ 15 มกราคม 2567 โดยมีสัญลักษณ์ครุฑสีเขียวสำหรับโฉนดเพื่อเกษตรกรรมหมายความถึงหนังสือแสดงสิทธิ์ที่สปก.ออกให้แก่เกษตรกรที่ได้รับการจัดให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินเขตปฏิรูปที่ดิน ตามหนังสืออนุญาตให้เขาทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สามารถจำนองสิทธิ์ได้ ยกตัวอย่างกรมธนารักษ์ ให้สิทธิการเช่าจำนองได้ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ต่างจากสปก.ที่จะเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งภายใต้การกำกับดูแลของสปก.ซึ่งต่อไปจะเห็นว่าการกำกับดูแลพื้นที่ดินจะมีการบริหารที่ดิน 3 ประเภท ได้แก่ 1 สปก. 4-01 2 โฉนดที่ดินสปก.ซื้อที่ดินมาและให้ประชาชน เกษตรกรเช่าซื้อในราคาถูกโดยเป็นโฉนดอยู่แล้ว เป็นงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรมาให้ และ 3 โฉนดเพื่อเกษตรกรรม ที่เมื่อยกระดับแล้วไม่อยากให้เปลี่ยนมือทันที อัปเดตนะคะ เร่งโฉนดเพื่อเกษตรกรรมเตือน พี่น้องเกษตรกร 1.6 ล้านราย หากขาดคุณสมบัติยึดคืนทันที อัปเดต 30 ตุลาคม 2566